สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็มาพบกับคุณครูเอิญนะคะ วันนี้คุณครูเอิญจะมาสอนการใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ เรื่องความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะคะ โดยความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะคะ แบ่งเป็นสี่การประเมินดังนี้ค่ะ สองจุดหนึ่ง นะคะ ประเมินความน่าเชื่อถือของแหล่งสารสนเทศ โดยพิจารณาว่าสารสนเทศนั้นได้มาจากแหล่งใดสารสนเทศใดนะคะ สองจุดสอง ประเมินความน่าเชื่อถือของทรัพยากรสารสนเทศ โดยพิจารณาว่าทรัพยากรสารสนเทศ หรือสารสนเทศนั้นๆ มีความเป็นมาอย่างไรและมีทรัพยากรเพียงพอต่อการประเมินหรือไม่ สองจุดสาม นะคะ ประเมินความน่าเชื่อถือของผู้เขียนผู้จัดทำสำนักพิมพ์ โดยพิจารณาว่าผู้เขียนมีคุณวุฒิความรู้ความสามารถและประสบการณ์ ตรงหรือสอดคล้องกับเรื่องที่เขียนหรือไม่ สองจุดสี่ ประเมินความทันสมัยของสารสนเทศ โดยหากเป็นสื่อสิ่งพิมพ์ พิจารณาจากความทันสมัยจากวันเดือนปีที่พิมพ์ สำหรับข้อดีของการใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ สืบค้นข้อมูลได้รวดเร็ว ข้อที่สอง สามารถส่งข้อความหากันได้ ข้อที่สาม สามารถสืบค้นสิ่งที่ต้องการรู้ได้ ข้อที่สี่ ใช้งานง่ายสะดวก ข้อห้า สามารถติดต่อหากันได้ ข้อหก สามารถดูหนังฟังเพลงได้ทุกที่ทุกเวลานะคะ สำหรับข้อเสียของการใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ หนึ่ง มีการกลั่นแกล้งหลอกลวงจากผู้ไม่หวังดี สอง ถ้าติดอินเทอร์เน็ตจนเกินไปจะทำให้เสียการเรียน สาม ทำให้เสียสายตา สี่ อาจใช้ อาจเกิดอาชญากรรมที่ใช้เทคโนโลยีระดับสูงได้ ห้า ทำให้นอนดึกและเสียสุขภาพนะคะ และยังมีข้อเสียอีกมากมายนะคะ ถ้าเราติดอินเทอร์เน็ตมากๆ ก็จะทำให้เราเสียทั้งการเรียนแล้วก็เสียทั้งสุขภาพนะคะ สำหรับเว็บไซต์นะคะ ที่เราสืบค้นข้อมูลจะเป็นเว็บไซต์ กูเกิล ดอท คอม นะคะ เป็นเว็บไซต์ที่ให้สิทธิผู้ใช้สามารถค้นคว้าหาความรู้ข้อมูลได้ทั่วโลก ทั้งข้อความภาพและวิดีโอ ด้วยคุณลักษณะเฉพาะและเทคโนโลยีที่ช่วยในการค้นหาข้อมูลบนโลกออนไลน์ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ ของความหมายของคำว่าดาวน์โหลดนะคะ หมายถึงการคัดลอกแฟ้มข้อมูลหรือโปรแกรมจากคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งเข้ามาในคอมพิวเตอร์อีกเครื่องหนึ่งที่กำลังใช้อยู่นะคะ ในความหมายของคำว่าอัปโหลดนะคะ การโอนย้ายไฟล์หรือข้อมูลจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง เช่นการโอนไฟล์หรือว่าข้อมูลจากเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราไปไว้บนอินเทอร์เน็ต หรือโอนไฟล์ไปยังคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นๆที่มีการเชื่อมต่อกันอยู่ค่ะ ส่วนของ ดับเบิลยู สามตัวและมี dot นะคะ เรียกว่า World Wide Web นะคะ ให้นักเรียนทุกคนช่วยกันจดจำนะคะ ว่าการสืบค้นข้อมูลต้องพิมพ์คำว่า World Wide Web นะคะ และส่วนเว็บเบราว์เซอร์ที่นิยมใช้นะคะ หนึ่ง Mozilla Firefox ยังคงได้รับความนิยมเป็นอันดับหนึ่งในปีพุทธศักราช สองพันสิบเก้า นะคะ ส่วนที่สองคือ Google Chrome ออกแนวแบบ Flat Design ยังคงเป็นเทรนด์ที่แบรนด์นิยมกันมากกับสไตล์เรียบๆ เน้นสีสันแบบโดดๆ มากกว่าการทำกราฟิกหนักๆ และยังช่วยให้ผู้ใช้โฟกัสไปที่คอนเทนต์ เนื้อหาข้อความที่เว็บไซต์ต้องการจะสื่อได้อีกด้วย สาม นะคะ Opera อาจจะไม่คุ้นหูคนไทยส่วนใหญ่ แต่สำหรับบางกลุ่มแล้วถือเป็นเบราว์เซอร์อีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจในปี สองพันสิบเก้า ส่วนที่สี่ Safari ถึงแม้เบราว์เซอร์นี้จะมีต้นกำเนิดมาจาก Apple เพื่อให้ใช้งานกับเครื่อง Mac โดยเฉพาะ Safari ก็ได้พัฒนาการใช้งานบน Windows ทั่วไปอีกหนึ่งเบราว์เซอร์ที่มีรูปร่างหน้าตาสวยงามและใช้งานง่ายอีกด้วยค่ะ ส่วนของโดเมนเนมที่ใช้กันในปัจจุบันนะคะ หนึ่ง ดอทคอม คือบริษัทหรือองค์กรพาณิชย์ สอง ดอทเน็ต คือองค์กรที่เป็นเกตเวย์หรือจุดเชื่อมต่อเครือข่าย สาม ดอท ออร์ก คือองค์กรเอกชนที่ไม่แสวงหาผลกำไร สี่ ดอท อี ดี ยู คือสถาบันการศึกษา ดอท จี โอ วี คือองค์กรของรัฐบาล หก ดอท เอ็ม ไอ แอล คือองค์กรทหาร เจ็ด อินโฟ คือโดเมนที่ไม่จำกัด และ แปด นะคะ ยู อาร์ แอล เป็นที่อยู่เว็บแบบสมบูรณ์ที่ใช้ค้นหาหน้าเว็บที่เฉพาะเจาะจงค่ะ